ย เห็นแล้วก็ยงคนเลย
น้ำจิ้มคนนงเยา แซ่บอร่อย
ฉันไปอยู่กรุงเทพมาห้าปีแล้วไม่เคยสั่งแล้วก็ไม่เคยสั่งเมนูกุ้งกิน
นี่ขนาดกินข้าวนะ แถวนี้เขาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา อำเภอ พนัสพนัส พนัสนิคม โอ้ อันนี้อันนี้ต้องเอาออก อันนี้มีมันดิ แต่นี่คือ ขี้มันนะครับต้องเอาออกนะครับนี่นี่ ระวัง ส่วนมากจะท้องเสียกันเพราะอันนี้แหละ ไม่งั้นก็ เมา นี่ ไซส์นี้มันนะครับ
สุกไหมล่ะแม่ต้ม
สุก
สุกมากไม่ได้มันแข็งเลยนะ
อืม คุณลงยาวมากินบ่
เฮ้ย เรื่องกุ้งแล้ว
ฉันยังไม่ ฉันไปอยู่กรุงเทพมาห้าปีฉันยังไม่เคยสั่งเมนูกุ้งกินเลยอ้วก
มันจะอ้วนเหรอ
แถวนี้เขาไม่กินแต่ว่าความสามารถของยุงบ้านเราก็เยอะเนาะ
โอ้โหตัดตรงนี้มือ
ขนาดดิ้นอยู่นี่ สุดยอดอยากออกกล้อง ถ่าย ซูมเข้ามาดิ โอ้ยเคยดูไหมเออ
อืม มันไม่เคยหรอก
ใช้งานหน่อยไม่ได้
สด
เด้งเด้ง
เด้ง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 
อยู่นี่เขาจะเอามานึ่งก่อนเลยครับเวลาไปกินนะ บ้านอีสานนี่เอาไปเผาเลย
อืม
นี่เขาจะมานึ่งแบบนี้เนาะ
อืม
นึ่งให้มัน ตึงๆแล้วก็ไปเผาไฟแรงให้มันหอมเฉยๆนะครับมันถึงจะสุก แล้วมันจะหอม
อ่า
บ้านเขาคือเอามาเสร็จไปย่างเลยมันก็ไม่สุก
ใช่ ท้องจะเสีย
อืม
มันไม่สุกข้างใน
เพราะเสี่ยงต่อการท้องเสีย
ใช่เพราะหัวมันมันกุ้งมันไม่สุก
อันเนี้ย
อันนี้ก็ กินได้
นี่ต้องนึ่งแบบมากๆสักหน่อยหนึ่งที่นี่ก็ไปก่อไฟที่นี่ก็เผาโอ้ยเนื้อกระเด้งดึงเด้งดึงอืม
อืม ไฟแรงๆ
ไหม้ข้างนอกแต่มันสุกอยู่แล้ว
อืม
แม่เด้งดึงเด้งดึง
บอกให้ไปกินทำตามหาเขาเอาไปนึ่งให้หมด
บอกว่าปู
มันถึงจะแข็ง
ปูมาเที่ยวหน้าเดี๋ยวอาจะเลี้ยงกุ้งเด้อบ่ต้องเลี้ยงหนูดอกอาหนูจะเลี้ยงดอกเดี๋ยวนี้แหละหนูบ่มีเงินหมด
อืม อืม
หาเงินตอนนี้กันว่า คนของ
อยู่บ้านผมเนี่ย มันรอบล้อมด้วย น้ำ
อืมมีแต่
ทุ่งนา
มีแต่บ่อกุ้ง
บ่อกุ้งบ่อปลาแล้วก็น้ำนะครับไม่งั้นยุงนี่
อืม
ไม่ต้องพูด
เป็นก้อน
ขนาดนั่งอยู่นี่ตากพัดลมด้วยนี่ต้องยากันยุงนะครับ
โอ้ยยากันยุงก็ไม่เอาไว้กับตัวตรงนี้เนาะ เอาไว้อยู่นู่นที่เลย ถ่ายไป
นี่ยังสี่ละคันจังซี่บ่มีคนกินน้ำดิ เขาพากันเบื่อไหมพี่น้อง
ไอ้อ้วน รอสั่งแย้วอ่ะ
เขาเบื่อ เขาพากันกินแต่อะไรก็ไม่รู้
นี่ก็ขึ้นกันทุกวัน นี่กามกามน่าจะเป็นกุ้งขาวกับเข้าปูติน
อืม
เอามากุ้งอบวุ้นเส้น
พูดให้ไพเราะอ่ะคุณยอง
อืม
ต้องหอมแม่เท้า
นี่อบวุ้นเส้นเนาะ ผ่าหลังซะหน่อย
เมื่อก่อนเขาไม่กินนะอยู่นี่ ข้ามกลางเขาไม่กิน
อืมแต่ก่อนเขาเลี้ยงแต่เก้า
นี่แหละเนี่ย
กุ้งกุลาดำกุ้งขาว
สมัยเรียน
อืม
พาเพื่อนมาย่างเขาก็มาดูกัน
มีแต่อันนี้เนาะเขาเรียกอะไร
เพื่อน
กุ้ง ไม่ไม่ไม่มีกุ้งขาวเลยแต่ก่อน
มาย่างอยู่บ้าน แล้วก็มาทำกุ้งเต้น
อืมอืม
อืม
แต่ก่อนที่บ้านข้างนอกก็โอ้ยกินแต่กุ้งเลย
รอนนี้เฮ็ดหยังกินไม่เป็นหรอกพี่น้อง กินแต่อะไรนะคุณวัน น้ำพริก
พริก พริกมะม่วง
แกงส้ม
อืมแกงส้ม
เนาะ
ใช่
มีแกงส้มปลาเค็มน้ำพริกมะนาวพริกมะม่วง
เวลาบินไปเจอเขาขายกุ้งนี่อยากกินป่ะ
ไม่เบื่อ
เบื่อ ไทยนี้มันก็จะมีขี้ โอ้ยกินเบอร์นี่กัน ใช้ว่าเบอร์นี่ล่ะ น้ำจิ้มตอนนี้ก็จะเป็นมะนาวสด เนาะใส่อย่างเนี้ยแม่ใส่โคกป่ะ
นะ ใส่โคกตำแล้วก็ใส่เกลือ
อืมใส่อย่างเนี้ยมาอธิบายดูมาอธิบายดิ มาอธิบายให้พี่น้องฟังหน่อยสิ น้ำจิ้มนี่มีอะไรบ้าง
เกลือ อันนี้แล้วก็ใส่พริกขี้หนูกระเทียมตามไปด้วยเกลือ
อืม อืม
น้ำตาล
ใช่ป่ะ
ใส่น้ำตาลปี๊บใส่แทนชูรสนะคะชูรสไม่ต้องไปใส่มัน
อ๋อ เชื่อไหม
เชื่อ
ไม่เชื่อไหม
แม่ทำเนี่ยน้ำจิ้มนี้ไม่ต้องใส่ชูรสไม่ต้องใส่
ไม่เชื่อ
ใครอยากแซ่บก็ใส่ไปได้ ทีนี้เอามาตำรวมกันเลย
จะเปรี้ยวนำนะครับอยู่แถวนี้จะเหมือนแถว
เออ นั่นแหละ
แถวระยอง
นี่ก็น้ำต้ม
แต่ถ้าทางถ้าไปทาง
ไม่ต้องใส่น้ำมะนาว ปรุงรสอืม
ทางประจวบทางนู้นจะออกหวานหน่อย
ระยองเรียกพริกเกลือ
ๆอืมใช่
ระยองเรียกพริกเกลือ
ทางนี้ทางนี้เน้น
ชลบุรีเรียกซีฟู้ด
ทางนี้ไปทางเกลือน้ำตาลทางนี้หนักน้ำตาลหน่อย
อืมแบบพริกเกลือ
แทนชูรส น้ำปลาต้องเอาน้ำปลาทิพรส
อืม
ใส่ไปหน่อย เพราะน้ำปลาทิพรสมันมีชูรสอยู่แล้ว
เห็นลุงกินไม่อยากเลยเหรอ กินมันไม่ทำอืม
นี่
อ๋อ
โอ้นี่ขี้ดิน
บะหมี่รวมๆเลย ผู้นึงกินผู้นึงเห็นนาน
มันต้องรออีอ้วนดิเอาบักอาร์ต
หา เอาไว้มันก็ค่ะ
โอ้ยเอาไปก็เอาไปแล้ว พ่ออุตส่าห์ซื้อไว้ให้แบ่งไว้เอาไว้ให้มันสักหน่อยแล้ว โอ้ดีด้วยนะเธอได้กินของเขาเนี่ย ก็ดีได้กินด้วย
เอ้าลูกบังเกิดเกล้าเลย
เออ
เนาะ รู้ซะบ้างใครเป็นไผ รู้ซะบ้างใครเป็นไผเออ ยังไงดี เสด็จพ่อ
ไม่อยู่บ้านไหน
หืม
บอกโอ้มันอยู่บ้านบุรีรัมย์ มีเมียใหม่หรือยังอ่ะบอกโอ้มันมีนกกี่คนแล้ว บอกไม่ถูกไง
อืม
บอก มีเป็นร้อย
โอ้โห ใจเย็น